กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขมีความห่วงใยสุขภาพของประชาชนจึงได้พัฒนาการนำข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพและการระวังป้องกันให้ปลอดภัยจากโรคต่างๆให้เข้าถึงประชาชนมากที่สุดแนวความคิดนี้จึงถูกพัฒนามาเป็นแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือซึ่งเป็นแนวคิดที่ทันสมัยเข้ากับยุคของโลกดิจิตอลและสามารถเข้าถึงประชาชนได้ทุกที่ทุกเวลา แอปพลิเคชันนี้ใช้ชื่อกรมควบคุมโรคซึ่งสามารถช่วยประชาชนค้นคว้าข้อมูลเรื่องโรคภัยต่างๆได้ประกอบด้วย 5 เมนูคือ 1. กดดูรู้โรคในส่วนนี้เป็นเรื่องที่เหมาะสมสำหรับประชาชนทั่วไปแบ่งเป็น 2 เรื่องหลักคือการพยากรณ์โรคมีทั้งแบบรายปีและรายสัปดาห์ที่จะบอกว่ามีโรคอะไรบ้างที่ต้องเฝ้าระวังเช่นขณะนี้คือโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งปีนี้พบผู้เสียชีวิตแล้ว1รายและการบอกโรคตามฤดูกาลที่จะมีประกาศของกรมเช่นฤดูร้อนหนาวฝนมีโรคอะไรที่ต้องระวังนอกจากนี้จะบอกลักษณะของโรควิธีการดูแลและการป้องกันตัวเองเป็นหลักด้วยเช่นไข้หวัดใหญ่คืออะไรป้องกันตัวเองได้อย่างไรเป็นต้น 2. ข้อมูลข่าวสารและประชาสัมพันธ์ 3. สื่อเผยแพร่ 4. ข้อมูลสถานการณ์โรคระบาดและ 5. องค์ความรู้ประเด็นการสื่อสารซึ่ง 4 เมนูที่เหลือนี้เหมาะสำหรับนักวิชาการ
แอปที่เราทำขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับอยากให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะกดดูแล้วรู้โรคภัยไข้เจ็บได้นะครับ กรมควบคุมโรคเรามีหน้าที่ในการที่เฝ้าระวังนะครับป้องกันควบคุมโรคนะครับเรามีข้อมูลจากทั่วประเทศนะฮะเรามีทีมจากจังหวัดต่างๆนะครับทีม SRT เนี่ยจะส่งข้อมูลเข้ามา อนาคตที่เราคุยกันนี้ก็คือถ้าเกิดว่ามีมือถือนะครับไปในพื้นที่ใดเนี่ยนะครับ GPS นะฮะบอกสังกัดบอกพิกัดแล้วเนี่ยพื้นที่นี้เกิดโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่ต้องระวังบ้างไหม นะครับพื้นที่นี้มีมาลาเรียระบาดพื้นที่นี้มีไข้เลือดออกระบาดอันนั้นคือสิ่งที่เราจะดำเนินการต่อในอนาคตครับ
ในเบื้องต้นกรมควบคุมโรคตั้งเป้าจะนำโรคที่น่าสนใจใส่ไว้ในแอปพลิเคชันดังกล่าวให้ประชาชนรับรู้ข้อมูลประมาณ 100 โรคซึ่งในขณะนี้ได้ใส่ข้อมูลโรคที่ประชาชนควรรู้ไว้แล้วประมาณ 13 โรคโดยผู้ที่ใช้โทรศัพท์ระบบปฏิบัติการ Android สามารถดาวน์โหลดได้แล้วส่วนระบบปฏิบัติการ iOS ต้องรอปรับปรุงระบบก่อนจึงจะสามารถดาวน์โหลดได้แอปพลิเคชันนี้จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลโรคภัยไข้เจ็บทั่วไปที่น่าสนใจสามารถป้องกันและดูแลตัวเองได้และนอกจากนี้ยังมีการอัปเดตข้อมูลทุกสัปดาห์ว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างและในอนาคตจะสามารถพัฒนาแอปพลิเคชันให้ตอบสนองความต้องการทางการแพทย์ได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น